ฮ่าฮ่าสวัสดีทุกคน วันนี้ผมจะพามาเอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Blox Fruits กันนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ร้าน Smokebux มีบริการเติม Robux รับกดเกมพาสและจำหน่ายไอดีไก่ตันราคาถูก แล้วยังมีบริการอื่นๆ อาทิเช่น กล่องสุ่มไก่ตัน วี หนึ่ง กล่องสุ่มไก่ตัน วี สอง การันตีไก่ตัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังมีกล่องสุ่มเกมพาสโยรุกับกล่องสุ่ม Robux ที่รางวัลใหญ่สูงถึง หนึ่งหมื่น Robux และร้าน Smokebux ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
เปิดมาผมได้ก็ได้มาที่เกาะลิงเพื่อที่จะมาสุ่มผลเพราะ อี พี ที่แล้วผมได้สุ่มผลแล้วได้ผลประตูซึ่งมันซึ่งมันฟาร์มไม่ได้เลยลิ้นพันไปหมดแล้ว ผลประตูมันฟาร์มไม่ได้เลยแทบจะไม่มี damage เวลาตีผมเลยทำการที่จะมาสุ่มผลใหม่อะแต่เมื่อกี้ผลโดนฆ่าตาย สุ่มใหม่ละกัน ขอเป็นผลโลเกีย ผลอะไรก็ได้ผลสายฟ้าผลไฟผล ลาวาหรือผลแสงก็ดีผลน้ำแข็งก็โดน และผลที่ได้ก็คือ ในส่วนของผลบากี้ เอ้ยผลช็อปฟรุตก็ดีนะเพราะเกาะถัดไปเป็นเกาะทะเลทราย เพราะเกาะทะเลทรายมอนทุกตัวจะใช้ดาบและผลบากี้มันสามารถแยกส่วนได้เลยทำให้ดาบฟันไม่เข้าผมเลยกดกินมันเข้าไปเลยจากนั้นผมก็วิ่งเพื่อที่จะไปเกาะที่ผมฟาร์มนั่นก็คือเกาะทะเลทรายนะครับ พอถึงเกาะทะเลทรายผมก็ได้วิ่งมาหาลุงคาร์บอยอีกแล้ว ลุงคนเดียวกันกับเกาะลิงปะเนี่ยผมก็เลยรับ quest เพื่อที่จะสังหาร พวกที่ใช้ดาบตรงนี้นะเป็นพวกแค่นักดาบกระจอกนะ ศิษย์ล่างๆของนักดาบ นักดาบสำสำนักอะไรก็ไม่รู้ ผมตีไปรวมให้มันมาอยู่ตรงเดียวกันนะเพื่อที่จะได้ตีง่าย ตีเข้าไปตีตีตี พอผมตีไกลจะตายผมก็ได้ทำการกด skill อ้าวไม่ได้กดนี่หว่าลืมลืม ฟันเข้าไปจุบจับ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  หลังจากที่ผมฟาร์มตรงนี้เสร็จผมก็ได้เปลี่ยนที่ฟาร์มผมก็ได้มาฟาร์มพวกนักดาบชุดดำนะ พวกนี้เป็นศิษย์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 พี่ศิษย์พี่ของพวกพวกเมื่อกี้นะ ผมก็เลยมาตี มารวมเหมือนเดิมที่จะได้ตีง่ายๆหลายตัวพร้อมกัน หลังจากที่ผมพยายามตีมานานและในที่สุดผมก็ทำสำเร็จผมได้ฆ่าพวกมันได้หมดและทำให้เวลของผมนั้นขึ้นรัวๆเลย ขึ้นเยอะเยอะอยู่นะ ในที่สุดผมก็เวลเก้าสิบ เก้าสิบดิเก้าสิบแล้วผมก็สามารถไปเกาะถัดไปได้ผมก็ได้มาซื้อเรือในราคาสามร้อยบาท ซื้อเรือ จากนั้นผมก็ขึ้นเรือเพื่อที่จะไปเกาะถัดไปนั่นก็คือเกาะหิมะหรือเปล่าหรือว่าเกาะน้ำแข็งวะ เออเพื่อนๆเรียกว่าเกาะอะไรระหว่างหิมะกับน้ำแข็งผมก็ไม่รู้ก็ได้เดินทางกับเรือไป แล้วผมก็ได้เห็นเรือจนเรือทหารเรือเอ๊ะแต่ผมก็ได้ตัดคลิปมาที่เกาะนี้เลย ใกล้จะถึงแล้วผมขับเรือเร็วนะเนี่ยผมเก่งอยู่จากนั้นก็โดดและสิ่งแรกที่ต้องมาเลยเมื่อมาถึงเกาะสิ่งที่ต้องไปเลย นั่นก็คือการฝึก การไปหา การไปหาอาจารย์เรลลี่ ลิ้นผมพันหมดแล้ว จากนั้นผมก็ให้อาจารย์เรลลี่สอนสกายจัมป์นั่นก็คือเดินชมจันทร์นั่นเองที่จะสามารถกระโดดได้หลายครั้งขึ้นจากนั้นผมก็ได้ซื้อฮาคิเกราะ เพื่อที่จะผมได้มีเกราะไงเกราะที่แข็งแรงเนี่ยเออใช่ จากนั้นผมจะซื้อโซรุนะแต่ผมซื้อไม่ได้เพราะเงินไม่พอ หลังจากนั้นผมก็ได้ไปเก็บกล่องสมบัติของอาจารย์เรลลี่นะแต่อาจารย์เขาไม่รู้นะเพื่อนๆอย่าบอกเขาล่ะ จากนั้นผมก็ได้ปีนเพื่อที่จะขึ้นไปด้านบนของเกาะ และจากนั้นผมก็ได้ทำการ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพราะ อี พี ถัดไปผมจะใช้ ไอ ดี อื่นนะเพราะ ไอ ดี นี้มันจบแค่นี้พอ
และแล้ว อี พี นี้ก็ได้จบแค่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย